ปรุงปรุง ผัดเผ็ดหอย
ผัดเผ็ดหอยหลี
โอ้ไผ่กับไฟธรรมชาติคักแล้ว เบิกเซฟเห็ดล่ะ เซฟผัดเผ็ดหอยให้กิน
กระทะไฟไหม้
นะ หอยจูบ หอยขมเนาะ โอ้หอม ผัดกะเพราหอย ใส่พื้นดังไผ่มันจึงแซ่บ เฮ็ดกิน
คนทากินหอย เด้
สองทาน นี่ ตัวนี้นะตัวตัวที่อยากคูบหอย แกงหางดอกแดกดอกแดกอยู่นะ โอ้หอมคักเลย ใกล้สิสุกเลย จะน้อยก็เอาใบกะเพราลงอ่ะผัดกะเพราหอย เคยกินบ่ หอม ไฟแบบไฟธรรมชาติเนาะเอาพื้นดัง มันจะได้รสชาติหอมกลมกล่อม ผัดหอย ใช้วิธีแบบดั้งเดิม สมัย สมัยดังพื้นดังไผ่พ่อเฒ่าโบราณเพิ่นน่ะ ดังพื้นบ่ได้ดังถ่าน เอาพื้นมาดัง นี่ เฮ็ดกินที่สวนเนาะแบบนี้แหละ ใส่ใบขี้หูดลงไป เบิ่งเสพเพิ่นเฮ็ด
อบมันก่อน
จักนาทีสุก สิบ สิบห้านาทีเนาะเพื่อไว้ ดังไฟแบบสม่ำเสมอได้ ป๊าดคักแท้วะ เครื่องเทศเฮาก็ตำหัวสิไคร้ กระเทียมเผ็ด ลงไป พริกขี้หูด สุดท้ายก็ตามด้วยหัวหอมหน่อยหนึ่ง แล้วก็ปรุง กินได้ นี่ นี่คือผักหอมเนาะ อันนี้หมักเผ็ดขี้หนูที่ขาดบ่ได้เลย ก็คือใบกะเพราลงตามหลังจากหน่อยเนาะ ถ้าแบบนึงให้หอยสุกก่อนจะเอาลง นี่ บัดนี้ก็สุกแล้วบัดนี้ ใกล้จะฮอดขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เบิ่งเชฟ เชฟเพิ่นเฮ็ดให้กิน แซ่บบ่ โอ้ เป็นตาแซ่บเลยทุกคน บ่ตะสุกละ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัดนี้ นี่ใส่ใบกะเพราลงไป เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ให้ใบกะเพราหยุบนิดนึงเราก็ปรุงเนาะบัดนี้ โหยหอมลงไป
ถือว่าสำเร็จ
สำเร็จแล้วบ่บัดเนี่ย <laughs> แซ่บบัดนี้เนาะ โอ้ คักๆ ไป
เรียบร้อย
พร้อมเสิร์ฟกับแกล้ม โอ้ บรรยากาศอยู่สวนเนาะ เงียบสงบมืดคัก มืดแน่นึง ค่ำ โอ้ เต็มจานโสดเลย นี่ เต็มจาน
พร้อมเสิร์ฟ
กับแกล้มสันเลิศ ผัดกะเพราหอย ผัดเผ็ดหอยเนาะ <laughs>
ไป
ไปไปกินบัดนี้ ใส่ละติบข้าวเนาะเอาข้าวไปกินน้ำได้ไหม โอ้ติบข้าวบักใหญ่นี่เห็นบ่ โอ้ นี่ ป้าเถอะ คือสิแซ่บเนาะ
แกมเหล้าขาว
กินกันเด้อจากแป๊กนี่ โอ้โคตรใหญ่แป๊กหนึ่ง <laughs> เบิกเขาเหรอ อ๋อข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บแล้วบัดนี้ ลองชิมมันก่อน จำเลย
ลองลอง
บ่แม่นกุ้งต้องลองเลย หอยต้องลองเลยบัดนี้ อืม อืม หอมเลย เผ็ดด้วยอีหลี แซ่บอีหลีเนาะ
อืมไม่เรื่อง
ได้เรื่องอยู่บ่ โอ้ฮ้อน เผ็ดดี